สวัสดีครับลุงเขียวเซียนอีสาน ก็มาเบิ่งประเพณี ของคนอีสานเฮาวิธีไล่ปอบครับผมมื้อนี้ก็มากับน้องอีคิวนี่ไปทางครับน้องอีคิวครับผม อันนี้ครูต่อไปครับผม
ลงแห้ง คนไปหามา ที่ไหนวัดขาอยู่คนเดียวกันนี่ละ เราเนี่ยมันกำลังแตกออกมาอยู่ไหน
บ่ได้หายากเราไปจับมาหล่นอยู่พุ่น
นั่นละไปจับมัน
มันตกบ้าน
หัวจักหมองไปเอามาเลยเห็นบ่
แม่
เอาเบิ่งครับผม
เอาไปยังพ่อ ไปยังพ่อ
เอา เอามาละ นั่งญี่ปุ่นไม่รู้ เอาหวัดดีคิวหวัดดี อีคิวเซียนอีสานครับผม เออมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นไล่ประเพณีไล่นั่นเนาะคิวเนาะ เอา
เอาเลยจับไปใช่
ครับผม
เป็นบ่เคยจะได้หมอเก่าไหม
เอาไล่ปอบพี่น้อง ปีนี้คน
หยุด หยุดไปก่อน เดี๋ยวจะมาเอาอีก มาแต่ใส่น้ำมาแต่ใส่
ครับผม เอา อันนี้คือไม่ครับผม ประเพณีคนอีสานประเพณีคนอีสานครับผม
ไปมาไปมาไปมา
นี่ครับเป็นพิธี ไล่ปอบของคนอีสานเฮา
ว่าไม่เกิดการเสียหู
นี่ครับ
ใส่ปั๊บนี่ต้มเลย จับมันดูกายแล้วมัน
ตายแล้วต้องของมันน่ะ ตายแล้วล่ะ ก็ตายเลยแก้วเมียนของมันน่ะ เออของแท้ดิ เออ ตายสองคนละ เออ บอก
<laughs>
ว่าที่แรกมันบ่เป็นตะคือนะว่าหั่นมันเป็นลอง
โอ้ยครับ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าเลยเด้อพ่อกำนัน
เดี๋ยวอยู่ 5 โมงกว่านี่ล่ะ
ครับผม
ที่ว่า
อันนี้ก็พ่อกำนันครับผม
เฮ็ดแต่เช้าก็บ่ได้ดอกเฮ็ดแต่เช้าบ่ได้
เที่ยงให้เริ่มเลย
อ๋อเริ่มเที่ยงเนาะ
เที่ยงเที่ยงแล้ว
นี่ครับผม
เที่ยงยังเริ่ม
ที่ว่ามัน
อันนี้จับมาได้เอาหลายแล้วแม่นบ่
หลายแล้วสอง
สองแล้ว
มี 16 ตัว
มีจักตัวก่อน
16
16 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ได้มาแล้วสองเนาะครับเนาะ เอาไปอยู่ไสก็ต้องนำเอาไว้ได้เป็นบ่อันพ่อกำนันนี่
นำเอามาให้หมดละ ขายหมดละมื้อนี้
ขายหมดเลยภายในมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ภายในมื้อนี้ล่ะ
เอา
นำมาให้ตาย
นี่ครับผม พ่อกำนันว่าจะได้ก็ต้องขายเบิดภายในมื้อนี้ คันแล้วค่ำสิบ่ได้ไปกลางทาง
หญ้างัวสิบ่ได้ไป
หญ้างัวสิบ่ได้ไปเกี่ยวกันนะ
กล้วยก็บ่มี
เอา
พอมันบ่ซ้ำนี่ ยังผู้ดี ยังผู้ดีมันไป
เอา
มันไป
ติดตามเบิ่งกันครับผม
พอหมู่ไปมาไปเลยมันไป
ยังไปเอกเนี่ย
ไปเอกใด
เอกก่อนไหม เอกนั่งอยู่ที่ เอามันบ่มาใหม่ เอามันตัวกันมา
นี่ครับผม เอาเบิ่งบัดเบิ่ง อันนี้เฮ็ดอิหยังสิกินบักพริกตินี่ อุ้ย แต่ว่าหวานตัว คันมันสุกหวาน บักพริกก็สุกหวานตัวพี่น้อง นี่ครับผม ประเพณีของบ้านหนองข่าเฮา ครับ เอา ให้เพิ่นไปคือสินำบ่ทันดอกครับ เพราะว่ากันคนเฮาย่างธรรมดาบ่ทันเด้ ครับ บ่ทันอีหลี แม่นครับ เอา ไปแล้วครับผม เอา เฮไป เฮไป เพราะว่าคันแม่นเฮาซ้ำไปซ้ำหนึ่งอย่างนี่บ่ทันเด้
บ่ ก็ข่อยยังชี้ย่านนำ
ครับ คนของเรา ขาชี้กะย่านยังบ่ทันพี่น้อง ต้องขี่มอไซค์เอาไปแล้ว เอา ไป ไป
ไปเลย
เอาไล่ไปเลย ไล่ไปเลย จะได้ก็จับให้ได้หมดมื้อนี้ พร้อมนั้นว่าจะได้ก็ต้องเอาให้หมด เพราะว่าพร้อมนั้นบอกว่า 16 แต่ว่าได้มาแล้วสองคน ว่าจะได้ก็ต้องเอาเขาให้หมดครับผม
อ๋อ เนี่ยว่าไปเกิดมาเห็นต้องมีไว้เนี่ย มันบ่มีคนซอยแมวอยู่
จับสองมือกึ่งแห้งนี่ไหมน่ะ กึ่ง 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 กึ่งแห้งนี่ กึ่งมือนี่
เอาไปจับ
โอ้ ว่านี่ขันผู้บ่ถืกนี่ บ่เข้าเลยเห็นบ่ โอ้ย ออกไป ออกไป แซม มันบ่ถืก บ่ถืก บ่ถืก
แล้วเราสิถืกที่เรา
พี่ ต้องหาคู่มาใส่
บ่ถืกคู่
อ๋อ คันผู้ถืกนี่สิเลยติ เอา เอา นี่ครับ เบิ่งเอา คันผู้ถืก คันผู้บ่ถืกก็จะได้ก็บ่ถืกครับผม เอาไป ขันเฮายางน้ำใส่ส่วนหนึ่งตกขี่จักรยานน้ำจังสิทันพี่น้อง ทั้งสันบ่ทันครับผม นี่ครับผม กลับมาแล้ว คู่แรกกลับมาแล้วครับผม เอาตาคือบ่มืดนั่น
ตายแล้ว ตายแล้ว ขาดอีกแล้ว พ่อใหญ่ ขาดอีกแล้ว อันใหม่มา เออ ตายแล้ว ตายแล้วบาดนี้ เออ ตายแล้วบาดนี้ น่ะ เอาเลย เอาเลย ตายแล้ว พวกนั้นน่ะ
เอามาอีกแล้วครับ
แม่มันใส่ ไป ไป ทำอีกกันนะ เอาอีกกันนะกูให้จูงนะมึง เอา เอา มึงดิ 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 มาจากไหน เออ เออ หัวแตกกูรู้
โอ้ อันนี้บ่อยากมาแม่นบ่นี่ อันนี้ย้านตินี่
เอามาให้ฮอด เอามาให้ฮอด
อันนี้ย้านตินี่
เอาเข้าหั่น เอาเข้าหั่น เอาเข้าเลย เอาเข้าเลย เอาไป
โอ้ อันนี้บ่อยากมาติพ่อนี่ โอ้ อันนี้ย้านบ่อยากมาครับ โอ้ อันนี้ย้านบ่อยากไป บ่อยากเข้าครับนี่
น้ำพูดได้ น้ำของผู้นี่นั่นนี่
ตายไหม ตายไหม บ่ มึงจะแสดง บ่ ถอย ถอย เรียบร้อย มา มึงยังอยู่บ่ มึงยังเอาสิ
เอา ติดตามเบิ่งไปเลยครับผม บ่หลายครับ 16 ตัว 16 ตัวครับผม